อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนทำมะระหวานหรือฟักแม้วผัดไข่นะคะ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะคะ ใช้วัตถุดิบก็น้อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็เตรียมไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็จะมีมะระหวานนะคะ ไข่แล้วก็กระเทียม อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันนะคะ ลงไปในกระทะ จะใช้น้ำมันมะกอก น้ำมันหมู หรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ในที่นี้เราใช้กระเทียมเจียวนะคะวันนี้ จากนั้นนะคะก็จะใส่มะระหวานนะคะ หรือว่าฟักแม้วนะคะ ลงไปผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ สักพักหนึ่ง จากนั้นเราก็จะใส่น้ำสะอาดนะคะ หรือว่าใส่น้ำสต๊อกที่มีก็ได้นะคะ ใส่น้ำก็จะช่วยทำให้ฟักแม้วของเรานะคะ นุ่มขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการปรุงรสเลยค่ะ ปรุงด้วยซีอิ๊วนะคะ แล้วก็อิริทริทอลนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้สารให้ความหวานตัวอื่นที่มีก็ได้ค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยพริกไทยป่น เสร็จแล้วเราก็จะทำการผัดนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ชิมนะคะ รสชาติแล้วก็ปรับรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะเขี่ยพื้นที่นะคะ ให้เราสามารถใส่ไข่ไก่ลงไปได้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการขยี้ไข่นะคะ ให้ไข่นะคะ แดงกับไข่ขาวเนี่ยผสมเข้ากันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ให้เราเปิดไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำการคน เราจะใช้ทำการผัดนะคะ แป๊บเดียวนะคะ พอให้ไข่เคลือบตัวมะระแม้วของเรานะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ เราก็จะไม่ทำให้ไข่แข็งมากนะคะ ก็จะไข่ของเราก็จะเคลือบนะคะ แบบนี้นะคะ จะน่าทานมากๆ จากนั้นเราก็สามารถโรยกระเทียมเจียวนะคะ ตกแต่งด้านบน และพบกันเมนูหน้านะคะ